โอเค ต่อไปครับ เราไปดูในเรื่องของฝั่ง Tesla มั่ง ห้องแต่งตัวของ Tesla สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ห้องแต่งตัวของดรเทสลานะวิศวกรอัจฉริยะของโลก ผู้ซึ่งมีบทบาทในการเป็นไอดอล ตอนนี้ได้เวลาแสดงให้เห็นเทคโนโลยีที่แท้จริงแล้ว ผ่านไปชั่วครู่เสียงของดรเทสลาก็ดังออกมาจากห้องแต่งตัว พัสดุเหรอไว้ไว้หน้าประตูเลย ไม่ใช่นะ นี่พวกเราเองดรเทสลา ตอนนี้เรากำลังถ่ายทำรายการห้องแต่งตัวของไอดอลเพื่อบอกเล่าเรื่องราวชีวิตหลังเวทีของเหล่าไอดอล โอ้งั้นเข้ามาสิ โอ้โห สวัสดีดรเทสลา ไม่ใช่สิ สวัสดีดรเทส ผีหลอกท่านพี่ ท่านพี่ มีผีอยู่ในห้องของดรเทสลา แฮมใจเย็นที่โกคุมารุดรเทสลาก็อยู่ตรงหน้าเธอไม่ใช่เหรอ เอ๋ จะไวทำไม ไม่เคยเห็นคนแต่งหน้าหรอ ดรเทสลากำลังขีดเขียนบนใบหน้าขณะที่ดูคลิปสอนแต่งหน้าบนโน้ตบุ๊กไปด้วย โดยมีหุ่นยนต์ตัวน้อยบินอยู่รอบๆ แต่ดรเทสลาทำไมคุณถึงต้องเขียนหน้าซะเป็นแบบไหนแบบนี้ด้วยล่ะ นี่เป็นปัญหาเลยไง แบบนี้แหละ ชาวล็อกเขากำลังคิดกัน เอาล่ะ เข้า ขั้นตอนต่อไปก็ ดรเทสลากดปุ่ม play ต่อไปเราจะทาปากกันซึ่งวิธีนั้นง่ายมาก ขั้นแรกให้เปิด ฝาลิปสติก เอ๋ดรเทสลาทำไมคุณถึงกด กรอไปข้างหน้าล่ะ ในคลิปยังไม่ได้บอกขั้น ตอนต่อไปเลย ก็จะพูดยืดเยื้อมีแต่น้ำอยู่ได้ใช้ฝีมือตัวเองก็ได้ แต่อย่าห่วงไปเลยนะ นอกจากวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแล้ว อัจฉริยะคนนี้ยังเชี่ยวชาญในด้านการแต่งหน้าด้วย แต่ในใบหน้าของคุณมันฟ้องว่านะว่าไม่ใช่ ดูทรงเสียงสักทีอีกเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ดรเทสลาหุ่นยนต์ตัวน้อยพวกนี้คือ อะเจ้าพวกนี้เหรอ ไม่ต้องสนใจหรอก พวกมันเป็นหุ่นยนต์แต่งหน้าอัตโนมัติที่ฉันพัฒนาขึ้นมาก่อนหน้านี้ แค่ใส่รูปของรูปแบบที่ต้องการเข้าไป มันก็จะแต่งหน้าให้ออกมาเหมือนกันเป๊ะ แถมยังตั้งเวลาให้มันทำงานตอนเราหลับได้ด้วยนะ ว้าวสะดวกดีจริงๆ ลองดูหน่อยไหม พวกมันยังมีโหมด เย็นสดชื่นด้วยใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้ว ถ้าโกนขนให้เกลี้ยงก็จะเย็นสบายขึ้นเยอะเลย ไม่ไม่ไม่ขอผ่านดีกว่า พี่โกคุมุรุเอามือกุมหัวแล้วซ่อนอยู่ด้านหลังยาเอะซากุระ ในเมื่อมีหุ่นยนต์ที่ใช้งานสะดวกขนาดนี้ทำไมดรเทสลาถึงยังต้องแต่งหน้าเองด้วยล่ะ เอ๋หุ่นยนต์ยังไงก็เป็นหุ่นยนต์อยู่ดีอยู่วันยังค่ำถ้าต้องการลุคการแต่งหน้าที่แปลกใหม่อัจฉริยะคนนี้ต้องลงมือเองอยู่ดี เอาล่ะได้เวลาแสดงฝีมือให้ที่แท้จริงแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้าง เจ๋งไม่หยอกเลยละสิ What the fuck โคตรพังเลย ดร.เทสลาแน่ใจเลยว่า จะออกไปข้างนอกในสภาพนั้น ทำไมนี่เธอกังขากับฝีมือของฉันเหรอ วะเปล่านะไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อยลุคของดร.เทสลานั้นไม่เหมือนใครเลย เป็นลุคที่แปลกใหม่จริงๆนั่นแหละแต่อาจจะดูเวอร์ไปหน่อยสำหรับไอดอล พวกเธอก็แค่ไม่เข้าใจรสนิยมความงามที่มาก่อนการของอัจฉริยะคนนี้ เฮ้ยช่างเถอะเปลี่ยนกลับไปเป็นลุคเดิมดีกว่า อย่างนี้สวย ปล่อยผมด้วยอ่ะ พอเทสลาดีดนิ้วผู้หุ่นยนต์ตัวน้อยก็ทำท่าเหมือนโล่งใจและหยิบแผ่นเช็ดเครื่องสำอางออกมา ช่วยกันเช็ดทำความสะอาดใบหน้าของเธอ งั้นมาเริ่มการสัมภาษณ์กันเถอะเราได้รวบรวมคำถามมาจากผู้ชมและอยากให้ดร.เทสลาช่วยตอบได้สิขอแค่ไม่เกี่ยวข้องกับความลับในการวิจัยของฉันพวกเธอจะถามอะไรก็ได้ งั้นคำถามแรกคือดร.เทสลาคิดว่าตัวเองมีโอกาสชนะการแข่งขันครั้งนี้มากน้อยแค่ไหน โอกาสชนะ 100% แห่งอยู่แล้ว อัจฉริยะคนนี้ไม่คิดว่าตัวเองจะแพ้ให้กับ ให้ยายหดกระหล่ำปีนั่นอยู่แล้วเจอยายทหารรับจ้าง ยายนั่นดูท่าทางอดดีหล่อไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันด้วยซ้ำ เพราะถึงยังไงฉันก็มีข้อได้เปรียบในการแข่งขันครั้งนี้ อะเธอหมายถึงหุ่นยนต์ยักษ์ที่ทุ่มพื้นจนร้าวและยังทำเวทีพังตัวนั้นน่ะหรอ นั่นเขาเรียกพลังแห่งเทคโนโลยีต่างหาก อะแฮมมีผู้ชมมาถามว่าถ้าดร.เทสลาได้เป็นนางเอกของ ตามล่าหาความฝันคิดว่าตัวเองจะมีภาพลักษณ์แบบไหน เอาล่ะในเมื่อพวกเธออยากรู้กันขนาดนี้งั้นฉันจะบอกให้ เอ๊ะดร.เทสลาคิดเอาไว้แล้วเหรอ <laughs> แห่งอยู่แล้ว ถ้าฉันได้เป็นนางเอกแล้วก็ฉันจะสวมใส่อาวุธใหม่ที่ตัวเองออกแบบเห็นถุงมือที่ฉันใส่อยู่นี่ใช่ไหม พอถึงตอนนั้นฉันจะพัฒนาถุงมือที่แข็งแกร่งยิ่งกว่านี้ มันจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีติดตามตำแหน่งและใช้วิธีการโจมตีทางกายภาพหรือไฟฟ้า อานุภาพของมันจะสูงกว่า ถึงมืออันที่10เท่าถึงมืออันนี้10เท่า และไม่ใช่แค่นั้น ในยามคับขันแค่ดีดนิ้วก็จะสามารถเรียกหุ่นยนต์ออกมาทิ้งระเบิดแบบปูพรมได้ ตูมตามสนั่นหวั่นไหวแน่ นี่เป็นนวัตกรรมระเบิดที่ไม่เคยมีมาก่อนเป็นผลงานการออกแบบของยอดอัจฉริยะฉันคิดจะตั้งชื่อให้มันว่าซูเปอร์บัตรระเบิดควอนตัมไร้เทียมทาน และมันจะทำให้ฉันกลายเป็นนางเอกที่แข็งแกร่งที่สุด ฟังดูน่าสนใจนะแต่แบบนั้นมันจะตรงกับ character ของตามล่าหาความฝันหรอ ทำไมจะไม่ได้อย่าลืมสิว่า Anti Employee การบันเทิงมีสิทธิ์ในการเขียนบทถึง 50% แต่อีก 50% เป็นของ Hestel Final Group Financial Group ไม่ใช่หรอและในแผนงานเขียนเอาไว้ว่าสร้างตัวเอกให้น่ารัก อ่อนหวานเหมือนเทลิลิ หาทำไมฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้มาเลยออโต้เจ้าจอมเล่ห์เหลี่ยเจ้าจอมเล่ห์นั่นฉันจะไปเคลียร์กับหมอนั่นเดี๋ยวนี้แหละ ใจเย็นก่อนดรเทสลาไม่แน่นะ พอเซ็กเซลไฟแนลเชียกรุ๊ปได้เห็นคลิปสัมภาษณ์นี้แล้วอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ นั่นสิคราวหน้าเราอาจสัมภาษณ์กันกลางแจ้งก็ได้ เพื่อดรเทสลาได้สาธิตพลังของถุงมือใหม่ อะอย่าเร็วเกินไปถุงมือใหม่ที่ว่ายังเป็นแค่แนวคิดอยู่เลย ยังไม่ได้เริ่มลงมือสร้างเลยด้วยซ้ำเอ๋ ดรเทสลาทำท่ายักไหล่ บอกตามตรงห้องทดลองของเรางบค่อนข้างจำกัด แค่หาค่าใช้จ่ายในการเข้าร่วมการแข่งขันและค่าเสื้อผ้าออกไปก็แทบจะไม่เหลือแล้ว ช็อตสักขนาดนี้ยังคิดจะสร้างถุงมือไฟฟ้าอีกเหรอ อยากโดนหรือไง เปล่าหรอกเปล่า ช่างเถอะพวกเธอเองก็รู้ว่ายายหัวหลังนกขี้เหนียวแค่ไหนขนาดไหน เราจะยอมออกทุนให้ของแบบนั้นได้ยังไง ก็จริงนะ แบบนี้เราจะก็คงไม่มีโอกาสได้เห็นถุงมืออันนั้นแล้วสิ ไม่ต้องห่วง ถ้าฉันชนะการแข่งขันก็จะได้รับเงินทุนจำนวนมาก สำหรับการผลิต พอถึงตอนนั้น นอกจากจะมีถุงมือแล้ว ไม่แน่อาจจะมีความสามารถใหม่ๆเพิ่มมาด้วย ดังนั้นคุณผู้ชมทุกคนที่กำลังดูอยู่ อย่าลืมโหวตให้ดรเทสลาด้วยนะ ความฝันของฉันอยู่ในมือของพวกคุณแล้ว อ่ะ เข้าใจแล้ว ท่านพี่ แบบนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกกันว่า ชอบมโน โอ๊ยเจ็บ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 ทำไมคุณสองคนต้องตีฉันด้วย ก็สมควรแล้วครับ <laughs>